มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน พรรคพลังประชารัฐ โว รัฐบาลแก้ปัญหาถูกทาง ทำคนปลื้มบิ๊กตู่ เพิ่มคนไม่ชอบลดฮวบค่ะ ปลื้มบิ๊กตู่พุ่ง เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ นายธนกร วังบุญคงชนะ โฆษกพรรคพลังประชารัฐ กล่าวว่าจากการที่สำนักวิจัยซูเปอร์โพลนะคะ เปิดเผยผลสำรวจแนวโน้ม ฐานสนับสนุนของประชาชนจากจุดยืนทางการเมือง ต่อรัฐบาลล่าสุดนะคะ หลังตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ลดลงพบว่าคนสนับสนุนรัฐบาลเพิ่มขึ้นจากร้อยละ สามสิบหกจุดสอง มาอยู่ที่ร้อยละ สี่สิบหกจุดเก้า ในขณะที่คนไม่สนับสนุนรัฐบาลลดลงจากร้อยละ ยี่สิบหกจุดหก มาอยู่ที่ร้อยละ ยี่สิบสองจุดสอง เท่านั้นค่ะ ตนมองว่ารัฐบาลเดินมาถูกทางแล้ว โดยเฉพาะการแก้ปัญหาการแพร่กระจายของโควิด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและก็รองมวกลาโหม ทุ่มเทสรรพกำลังทั้งหมดในการแก้ปัญหาโดยบูรณาการร่วมกันกับทุกฝ่าย ซึ่งความมุ่งมั่นและความตั้งใจของนายกส่งผลให้พี่น้องประชาชนในการสนับสนุนเพิ่มมากขึ้นนะคะ และยังให้ความเชื่อมั่นในตัวของพลเอกประยุทธ์เพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ นายธนากรกล่าวว่าจากการที่ได้รับมอบหมายจากนายอุตตมะสาวนายน รมวคลังให้รับเรื่องร้องทุกข์จากประชาชนกรณีขอรับเงิน ห้าพัน บาทนั้น ประชาชนยังฝากให้กำลังใจพลเอกประยุทธ์อีกด้วยนะคะ เพราะเห็นว่าพลเอกประยุทธ์มีความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะ อย่างไรก็ตามตนไม่เข้าใจฝ่ายค้านที่ออกมาโจมตี ดิสเครดิตรัฐบาลรายวันสลับหน้า ออกมาเหมือนตั้งโปรแกรมเอาไว้ ยิ่งประชาชนชื่นชมรัฐบาลมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเหมือนจะทำใจไม่ได้ หน้ามืดตามัวออกมาไม่เว้นวันพระหรือว่าวันโกน ทั้งที่เวลานี้ไม่ใช่เวลาจะมาเอาชนะ หรือว่าคัดค้านทางการเมือง แต่เป็นเวลาที่ต้องร่วมแรงร่วมใจกัน ซึ่งพลเอกประยุทธ์นั้นก็ไม่ได้ใส่ใจยังคงมุ่งเน้นทำงานให้ประชาชนอย่างเต็มที่ เรื่องการเมืองขอพักเอาไว้ก่อน ดังนั้นอยากให้ฝ่ายค้านเข้าใจด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ